ตัวอย่างเช่น ในการหาความสัมพันธ์ของการทำการเกษตรเนี่ยครับมันไม่ได้มีความจำเป็นต้องหาความสัมพันธ์ของการเราไม่ได้บอกว่าต้องหาแค่ในแปลงอย่างเดียวถูกไหมถ้าจำได้มันจะมีเรื่องเศรษฐกิจและสังคมด้วยถูกไหมครับปัจจัยที่กำหนดเพราะฉะนั้นหมายความว่าผมก็ต้องไปหาความสัมพันธ์ว่าผักที่เราปลูกอ่ะสมมุตินะหรือพืชที่เราปลูกอ่ะกับเราจะขายใช่ไหม กับผู้บริโภคอ่ะมันมีความสัมพันธ์ยังไงบ้าง จริงๆมันคือการทำการตลาดนะครับ อันดับแรกคือสมมติว่าถ้าเราปลูกผักสลัด สิ่งที่ผู้บริโภคต้องการจากผักสลัดคืออะไร หนึ่งถูกสองสดสามปลอดภัยซึ่งอันเนี้ยเบสิก ใครก็ทำ ใครก็ชูเรื่องนี้ใช่ไหม สี่ถ้าถามผมถามว่าแล้วเราต้องถ้าทำให้มันแตกต่างจะทำยังไงบ้างให้ตอบโจทย์และความสัมพันธ์นี้ใช่ไหมกินครึ่งหนึ่งยอดบน
เหลือตัดทิ้ง
ข้างล่างทิ้งคะน้าก็เหมือนกันครึ่งหนึ่งแต่ว่าระบบตลาดขายผักเป็นน้ำหนัก นั่นหมายความว่าในการเพาะปลูกเขาจึงกำหนดว่า 50-60 วันเก็บเกี่ยว 40-45 วันเก็บเกี่ยวเพื่ออะไรเพื่อยังกินได้และขายได้น้ำหนัก แต่ถ้าผมไม่สนใจเรื่องนี้ผมขายอร่อย ผมก็จะกำหนดเลยว่าผักที่บนแปลงผม 30 วัน ผมเก็บผมไม่สนใจไซส์ กินแล้วต้องมีความแตกต่างนั่นหมายว่าผักบุ้งผมปลูกผมไม่สนใจว่ามันจะต้องสูงเท่า